ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับสีนี่นะครับผมสีของเทอร์โบนะครับแคะแซะแงะนะครับจะทำการมาทาบริเวณตรงนี้นะครับ ก็นะครับที่เห็นเงาเงานี่นะครับแคะแซะแงะใช้สีรองพื้นนะครับ ของเทอร์โบนะครับนี่เลย สีรองพื้นตัวนี้นะครับ นี่นะครับสีรองพื้นนะครับรองได้ทั้งภายนอกภายในนะครับสีรองพื้นปูนเก่านะครับผม ไม่ว่าจะเป็นฝ้านะครับแล้วแคะแซะแงะเอามาลองเป็นพื้น เพื่อที่จะทาสีพื้นลงไปนะครับก็จะทำให้สีนะครับเกาะแน่นนะครับตัวนี้เลยนะครับสีของเทอร์โบนะครับผม สีตัวนี้นะครับสามารถทาหลังคาได้แล้วก็พื้นอเนกประสงค์นะครับสี ตัวนี้นะครับทาพื้นนะครับของผนัง ก็ทาได้นะครับใช้ทาหลังคาที่เป็นกระเบื้อง และผนังบ้านนะครับผมหรือตัดขอบคอนกรีตปูนไม้หรือไม้เทียมนะครับสามารถทาได้หมดนะครับ ก็มีหลายสีให้เลือกนะครับผมก็ถ้าใครนะครับสนใจนะครับแคะแซะแงะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อสีตัวนี้นะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมมาดูสีพี่นุ้ย นี่ครับสีตัวนี้นะครับสีน้ำนะครับผสมน้ำนะครับก็สีเนื้อสีนะครับเหนียวแน่นมากนะครับแคะแซะแงะนะครับนี่จับมาแบบนี้นะครับ ก็ มีความเหนียวของสีอยู่นะครับนี่ครับสีเขียวแป๊ดนะครับอย่างนี้นะครับทาสนาม ฟุตซอลอะไรได้สบายนะครับนี่ นะครับจัดไปเลย2 กะลอนนะครับผม2 กะลอนก่อนนะครับ สัดไปเลยสิวๆนะครับ ฟ้าบนะครับอันนี้นะครับจะเจือจางด้วยน้ำนะครับเจือจางด้วยน้ำนะครับสังเกตด้วยเฮ้ย สังเกตนะครับจากที่แคะแซะแงะนะครับล้างมือนะครับ นี่ครับ เจือจางด้วยน้ำนะครับก็อันนี้ก็จะ แจ่มหน่อยนะครับก็ไม่ต้องไปผสมอะไรนะครับจริงๆเขาบอกว่าผสมน้ำแต่อันนี้แคะแซะแงะจะไม่ผสมนะครับถ้าผสมนะครับจะเกิดการเจือจางที่สีจะออกมาเป็นคนละระดับนะครับนอกจากเรากลิ้งลูกกลิ้งไม่ไปนะครับถึงจะต้องผสมน้ำนะครับจะบอกให้นะครับ นี่นะครับแคะแซะแงะนะครับก็จะไม่ผสมน้ำนะครับเวลากลิ้งนะครับก็จะถอด รองเท้านะครับนี่นะครับ ลูกกิ้งแรกนะครับ ลงไปเลยนะครับ จะเห็นว่าการที่เรารองพื้นไปก่อนนะครับ สีติดอย่างดีพี่นุ้ยเห็นไหม
เห็น
นี่นะครับดูเนื้อสีนะครับ ถ้าเราไม่ผสมน้ำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับแคะแซะแงะก็จะกิ้งประมาณนี้ เพราะว่าจะกิ้งเฉพาะที่เราจะเอาเป็นงานนะครับ
เห็น
ใกล้ๆดูเนื้อสีใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆเป็นยังไง อาการนี้เป็นไงพี่นุ้ย
สวยสวย
นี่นะครับก็สำหรับพื้นผิวนะครับ ถ้าเราใช้สีทาแบบนี้นะครับ ก็จะประหยัด เรื่องกระเบื้องนะครับ ไม่ต้องใช้กระเบื้องนะครับพี่กดนะครับพี่กดมีแปรงไหมเอาแปรงน้อยมาตัดขอบให้หน่อยนะครับ นี่นะครับก็สามารถใช้แปรงตัดขอบไปได้เลยนะครับ นี่ครับตัดขอบเนี้ยไม่ต้องขึ้นไปบนปูนโน้นนะพี่กดเอาแค่ขอบล่างแล้วก็ขอบนี้ข้างนี้ ดูนะครับว่า บริเวณนะครับที่เรารองพื้นไปนะครับ สีจะติดทันทีนะครับ จะติดควับเลยนะครับ พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนี่ตรงนี้ นี่นะครับ บริเวณนะครับนี่ที่ตีเต้านะครับ ที่ตีเต้าไปนะครับ เอา นี่นะครับ สีก็จะติดทันทีนะครับนี่นะครับสำหรับพื้นที่นะครับ บริเวณ ตรงนี้นะครับ ก็เราไม่ต้องปูกระเบื้อง ก็คิดว่านะครับ ก็ประหยัดได้เยอะนะครับ ประหยัดได้เยอะเลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะ ไม่ต้องปูกระเบื้องละใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
นะครับ เพราะว่าเรา
ประหยัดเยอะมาก
ได้ทำการนะครับ ทาสีแล้วนะครับ นี่นะครับ สีนะครับเมื่อกี้ฝืดนะครับ แคะแซะแงะเอาน้ำใส่ได้ด้วยนะครับ เอาน้ำใส่ก็ไม่แปลกไปจากสีไหนนะครับผมแต่ใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่พอลูกกิ้งกิ้งได้นะครับ ก็เป็น อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็เป็นการประหยัดนะครับ ผมสำหรับกระเบื้องนะครับ ที่จะเอามาปูพื้นแบบนี้นะครับ ก็สีตัวนี้นะครับ ไม่ใช่สีน้ำมันนะครับ เป็นสีน้ำนะครับ แต่สามารถนำมาทาพื้นได้นี่สุดยอดนะครับ ก็เป็นสีรุ่นใหม่นะครับ นี่นะครับ ถ้าทารองพื้นนะครับ ก็จะออกมา งานจะออกมาสวยขนาดนี้เลยครับ ถ้าไม่ทารองพื้นนะครับ จะเป็นยังไงพี่นุ้ยไม่ค่อยติด
มันจะเป็น ใช่ มันจะเป็นด่าง
จะเป็นหนึ่งด่างนะครับ เพราะว่า ปูนนะครับเขาต้องดูดเขาเรียกอะไรดูดสีใช่ไหม
ๆใช่ ดูดน้ำดูดสี
ดูดสีไปนะครับพอดูดสีไปคราวนี้นะครับ ก็จะเป็น ไม่เท่ากันนะครับ เป็นพื้นปูนที่ไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับการที่ส่องมาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเงานะครับ ทางนี้นะครับ บริเวณทางนี้นะครับ ไม่ได้ทารองพื้นนะครับ ก็สีรองพื้นก็เป็นของเทอร์โบอีกเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครนะครับเห็นว่า ทำพื้นแบบนี้นะครับ ถูกใจนะครับถูกใจถูกตังด้วยนะครับก็ถ้าเห็นว่าดีนะครับก็ เดี๋ยวแคะแซะแงะนะครับจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อสีของเทอร์โบอันนี้นะครับไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม นี่นะครับกลิ้งก็ไม่ยากด้วยพื้นนะครับ แถมเป็นสีน้ำอีกนะครับ ไม่ใช่สีน้ำมันนะครับถ้าเป็นสีน้ำมันนะยุ่งยากต้องผสมอันนั้นผสมอันนี้นะครับ
ใช่แงะ
เอาละครับ
พี่นุ้ยอยากรู้ว่าสีเข้มขนาดนี้แล้วอ่ะเราทาเที่ยวเดียวได้ไหม
ทาเที่ยวเดียวก็ได้นะครับแต่แคะแซะแงะจะทา2เที่ยวนะครับสีที่วิธีการทาสีที่ดีนะครับ รองพื้น1เที่ยวนะครับสีจริงต้อง2เที่ยวเพราะสีจริงนะครับอันนี้คือการรองพื้นนะครับเผื่อเป็นตามดตาอะไรนะครับเราไม่เห็นนะครับเผื่อมันลายนะครับเราก็ไม่เห็นเหมือนกันก็อันนี้ไป1เที่ยวก็คือว่ารองพื้นนะครับรองพื้นสี1เที่ยวรองพื้นสีจริงอีก1เที่ยวแล้วก็ทับอีก1เที่ยวเป็น3เที่ยวนะครับผม
อ๋อ อ๋อมันจะเนียนใช่ไหม
ก็ ใช่ครับถึงว่าเจ้าจะเห็นว่าเป็นสีเข้มๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราทาไม่ครบนะครับทาไม่ครบ3เที่ยวที่บอกนะครับ มันก็จะเกิดการลายหรือว่าเป็นตามดได้ที่เราไม่เห็นนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเราทาครบนะครับ3เที่ยวนะครับ ก็จะออกมาเนียนๆเลยนะครับดูนะครับ เที่ยวเดียวนะครับอันนี้ก็เนียนแล้วนะครับนี่นะครับพื้นผิวนะครับตรงนี้นะครับแห้งแล้วนะครับนี่นะครับทาที่หลังสุดนะครับแห้งแล้วอันนี้ไม่ใช่มือผมเปื้อนนี่มือไม่เปื้อนนะครับก็แห้งแล้วนะครับ นี่ครับก็จะไม่มีติดมาลักษณะแบบนี้ บางคนถามว่า พี่แคะทารองพื้นหรือว่ารองสีจริงอ่ะ ลองทาลงไปแล้วนะครับแล้วจะทาทับตอนไหนได้นะครับ ตอนสีแห้งนะครับผมทาได้เลยนะครับนี่แบบนี้ลักษณะเป็นแบบนี้ก็ทาได้เลยนะครับก็ทับรอบสองนะครับจะเห็นว่าแคะแซะแงะนะครับไม่ได้เทสีเพิ่มนะครับ สีนะครับไม่ได้เปลืองนะครับ นี่เลยนะครับสียังอยู่เยอะนะครับ นี่นะครับพี่นุ้ยมาดูนะครับ สียังอยู่เยอะมากนะครับก็ตามดนะครับเที่ยวแรกนะครับที่แห้งๆแล้วนะครับเห็นนะครับนี่จะเห็นเป็นตามดนะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่าตามดนะครับ ก็คือทาไม่ทั่วนั่นเองนะครับก็ถึงต้องมีรอบที่สองนะครับผม นี่นะครับวิธีการทาก็ไม่ยากรอบที่สองอ่ะจะไม่เปลืองสีนะครับเพราะว่ารอบที่สองน่ะจะลื่นจะเห็นนะครับว่าสีแตกต่างกันเลยนะครับก็นะครับสีเวลาแห้งนะครับก็จะเป็นออกเข้มๆสักหน่อยหนึ่งนะครับก็อันนี้นะครับสำหรับสนาม ที่เขาจะเอาไปทำอะไรทำกิจกรรมอะไรตาม
ฟุตซอลฟุตซอล
พวกฟุตซอลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ นี่ วิธีการกลิ้งก็ไม่ต้องรีบนะครับ กลิ้งให้เนียนนะครับ ให้ทั่วนะครับ รอบสองแล้วนะครับ เพราะว่ารอบสองเนี่ยจะเห็นว่าลื่นๆใช่ไหมพี่น้อย
ใช่จะกินกิ้งง่ายกว่า
จะกลิ้งง่ายกว่ารอบแรกนะครับ นี่ครับลื่นๆเลยนะครับ เพราะว่า มีสี เหมือนกับว่าเราไม่ต้องมัวมาขยี้ว่าเอ้ย มิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่น้อย
ใช่
เนี่ยครับรอบสองก็จะกลิ้งง่ายฝั่งนี้ก็ ลูกกลิ้งนะครับ ก็ถามว่าล้างยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็ใช้น้ำล้างนะครับ ส่วนนะครับอย่างสมมุติว่าถ้าเอาสีนี้ไปกลิ้งที่ผนังนะครับ ก็ถามว่าแคะแซะแงะล้างออกยังไงนะครับ ไม่ต้องล้างไม่ออกนะครับผมไม่ออก สีนะครับผมสีทาหลังคาได้แล้วก็ ทาพื้นนะครับผมทาพื้นอเนกประสงค์แบบนี้นะครับ ก็สนามโรงเรียนอะไรที่เป็นปูนอะไรแบบนี้นะครับ ทาได้นะก็ยิ่งขัดมันก็ยิ่งจะเนียนนะครับ แต่ แคะแซะแงะนะครับ ไม่ได้ขัดมันนะครับ คือแคะแซะแงะจะให้สีเกาะนะครับ ก็โดยการนะครับใช้สีรองพื้นนะครับ ผมนี่ครับของเทอร์โบตัวนี้นะครับ สีน้ำยารองพื้นปูนเก่านะครับผม ก็เอามาใช้ควบคู่กับสีที่ทาพื้นลงไปนี่นะครับผมก็สีตัวนี้นะครับเป็นสีทาหลังคาได้ แล้วก็ทาพื้นอเนกประสงค์ทาผนังก็ได้นะครับผมแต่ที่เน้นๆนะครับ ก็สามารถทาพื้นกับหลังคาบ้านได้นะครับ ก็ในการที่ไปทาพื้นกับหลังคาบ้านได้นะครับ ก็จะดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกคอนกรีตไม้เทียมหรือว่าไม้จริงนะครับผมทาได้หมดนะครับผมมีหลายสีให้เลือกนะครับผมมีหลายสีสีเขียวสี อะไรนะครับ เยอะแยะหมดนะครับ ก็ไปเลือกเอานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ FC หรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้นะครับ แคะแซะแงะเอามาบอกให้นะครับผมก็สีเทอร์โบพลังแห่งสีสันอันนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับผมแคะแซะแงะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อ สีของเทอร์โบนะครับจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็นี่นะครับก็ถ้าเห็นว่านะครับที่แคะแซะแงะทำนะครับมีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ